สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่213กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่1นะ รายการที่1นี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่โตะนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ นี่นะคะ รูปถ่ายนี้หนูเอา250บาทนะคะคุณลูกค้า250บาทนะ ท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะสวยๆกันเลยนะ นี่นะคะ250บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ เอ้ยรายการที่2นะคะพูดผิดขอโทษนะ รายการที่2นี้เป็นพระหน้าปก พระหน้าปกหลวงปู่โตะนะคะหอมเรียมนะคะคุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมเดี๋ยวกล้องมันอันนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ พระหน้าปกหลวงปู่โตนี่หนูเอา350บาทนะคะองค์นี้350บาทนะสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบนะโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ350บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณเนื้อตะกั่วนะคะองค์นี้ นี่นะคะ องค์นี้เอา350บาทนะคะ350บาทพระพุทธหล่อโบราณเนื้อตะกั่วนะคะองค์นี้นี่ค่ะ พลาสติกมันเก่าๆหมองๆนะคุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมคะ350บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญเกจิหล่อโบราณนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้า2478นะคะ เหรียญเกจิหล่อโบราณ2478อันนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท นี่นะคะ สนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็น เหรียญหลวงพ่อจงนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะพร้อมเลี่ยมนี่นะคะเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ2485นะคะหลวงพ่อจง2485หนูเอา400บาทนะคะคุณลูกค้า400บาทนะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะข้อหนูมีแต่ภาพสวยๆกันเลยนะคะภาพบ้านๆนะหลวงพ่อจง2485นะคะ400บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นพระ หน้าปกพิจิตรนะคะเป็นเนื้อชินเงินนะคะนี่ค่ะ พระหน้าปกพิจิตรนะเนื้อชินเงินนะคะ องค์นี้หนูเอา350บาทนะคะ350บาทพร้อมเรียมนี้นะคะ นี่นะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ350บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะคะคุณลูกค้านี่องค์เล็กหน่อยนะไม่ใช่เล็กจิ๋วนะคะก็เล็กพอดีพอดีนี่นะคะ องค์นี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาทพระพุทธหล่อโบราณนะคะ นี่นะคะ เห็นกันชัดไหมเนาะ300บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณแต่องค์ใหญ่หน่อยนะนี่นะคะ ไม่ใช่ใหญ่มากนะคะคุณลูกค้า แต่องค์ใหญ่กว่าเมื่อกี้อ่ะ <laughs> องค์นี้นะคะหนูเอา400 บาทนะคะนี่นะคะมันเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้า อันนี้มันเลยมา2อันอ่ะ นี่นะคะ พระพุทธหล่อโบราณนะองค์นี้เอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระ ปิดตาโต๊ะกลางนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะพระปิดตาโต๊ะกลางนี้หนูเอา400 บาทนะคะนี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ400 บาทนะคะ400 บาท แต่ทำไมมีหลายมือจัง นี่นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นหลวงเป็นพระ หล่อหลวงพ่อทบนะคะคุณลูกค้าพร้อมเรียมนี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ มีกริ่งด้วยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวหนูเขย่าให้ฟังเนาะ คุณลูกค้าได้ยินไหมเนี่ยมันดัง แก๊ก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 อย่างเงี้ยนะคะ แก๊ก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 อะ รูปหล่อ หลวงพ่อทบนี้นะคะมีกี่นี้หนูเอา400 บาทนะ400 บาทนะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะ แสงมันจะสะท้อนเนาะ เห็นกันชัดไหมอะ นี่นะคะ400 บาทนะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆกันเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ สวยๆกันเลยนะ พระสมเด็จนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะนี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ท่านใดนะคะชอบสนใจนะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะพระสมเด็จองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะ400 บาทนะคะ รายการที่12เนาะ รายการที่12นี้เป็นพระนางพญานะคะนี่ค่ะคุณลูกค้า สวยๆกันเลยนะ พระนางพญานี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ400 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้จะเป็น ผ้าคงเนื้อมันจะออกเขียวๆนะคะเดี๋ยวหนูแกะให้ดูเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวรอกล้องแป๊บนะคะนี่นะคะมันจะออก เขียวๆนะคะคุณลูกค้า ผ้าโคงนะคะ องค์นี้นะหนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะ นี่นะคะ500 บาทนะหนูเอา500 บาทนะคะ และหนูจะใส่เหมือนเดิมได้ปะนี่ <laughs> อย่าเอาไว้นี่ก่อน <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14เนาะ <coughs> รายการที่14นี้เป็นพระรอดหนองมนนะคะ นี่นะคะเขาบอกพระรอดหนองมนนะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะคุณลูกค้าเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ นี่นะคะมันเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้ามันเป็นแบบนี้อ่ะ พระรอดหนองมนหนูเอา400บาทนะคะ400บาทสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ400บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ อันนี้เป็นพระล่วงนั่งนะคะ15นี้เป็นพระล่วงนั่งเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะองค์นี้เอา400บาทนะคะคุณลูกค้า400บาทนะ พระล่วงนั่งนะคะเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ400บาทนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะสวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ400บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็น พระผงคุกลักนะคะ นี่นะคะ มีสองหน้านะคุณลูกค้า นี่นะคะ ตรงก้นมันมีอุดนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ เอ้ยเป็นพระผงเมื่อกี้หนูว่าอะไรนะ <laughs> อันนี้เป็นพระผงคุกลักก้นอุดนะคะ350บาทนะหนูเอา350บาทนะคะมันมีสองหน้านะคะคุณลูกค้านี่นะคะ350บาทนะ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ได้หน้าลืมหลังแน่หนู โอ้ย ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17เนาะ รายการที่17นี้เป็นพระลีลาวัดกลางบางแก้วนะคะ เป็น เนื้อผงยานะคะคุณลูกค้าจะแบบนี้นะ พระลีลาวัดกลางบางแก้วเนื้อผงยานะคะพร้อมเลี่ยมนี้นะคะหนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะ ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นพระปิดตาผงคุกลักนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะพระปิดตาผงคุกลักนะคะ อันนี้มี มันมีตะกรุดอยู่ตรงก้นนี้3อันนะคะคุณลูกค้า3อันนะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะผ้าปิดตาผงคุกรักนะคะมีตะกรุด3อันนะอยู่ตรงก้นนี้นะคะ400 บาทนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะหลวงปู่จีนนะผงคุกลักนะคะนี่นะคะ ปิดทองนะคะผงคุกลักปิดทองนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ องค์นี้นะคะพระปิดตาหลวงปู่จีนอยู่เอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะ มันเป็นแบบนี้นะ400 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะ รายการที่ 20 นี้เป็นพระสังกระจายนะคะ ปากทะเลนะคะตรงนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ500 บาทนะคะ คุณลูกค้า พระสังกระจายปากทะเลนะคะ เห็นกันชัดไหมกล้องมันชอบดึงไปข้างหลังเนอะ นี่นะคะ500 บาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 213 นี้นะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ คนหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ ท่านใดชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงเนาะมันจะแจ้งเตือนขึ้นติ้งเลยนะคะ คุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้ากดติดตามนะ แล้วก็จะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ